ถวายบังคมจอมราชา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะหังสัมมาทิยามิ สุรา
ราสาธิกา พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลา10 ชั้น ขนาด 14 บัลลังก์เพื่อรองรับการขยายงาน
อินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิ
เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทาน
เปิดทางนะครับเปิดทาง กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จะขออนุญาตเล่าประวัติเมืองพิษณุโลกนะคะ เดิมเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองเก่าสมัยขอม อยู่ห่างจากที่ตั้งเมืองปัจจุบันลงไปทางทิศใต้ประมาณ 5 กิโลเมตร เรียกว่าเมืองสองแคว เหตุที่เรียกเช่นนี้เพราะที่ตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสายนะคะ คือแม่น้ำน่านกับแม่น้ำแควน้อย แต่ปัจจุบันแม่น้ำแควน้อยเปลี่ยนทางเดินห่างออกจากตัวเมืองไปประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ ที่ตั้งตัวเมืองเก่าในปัจจุบันคือบริเวณวัดจุฬามณี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของพิษณุโลกต่อมา ประมาณพุทธศักราช 1900 นะคะ สมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทย ได้โปรดให้ย้ายเมืองสองแควมาตั้งอยู่ณบริเวณตัวเมืองในปัจจุบัน และยังคงเรียกกันติดปากว่าเมืองสองแควเรื่อยมา สมัยก่อนนะคะ กรุงสุโขทัยก่อนราชวงศ์พระร่วง ซึ่งมีพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นต้นราชวงศ์ขึ้นครองกรุงสุโขทัย เมื่อปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ราชวงศ์ที่มีอำนาจครอบคลุมดินแดนแถบนี้ก็คือราชวงศ์ศรี นาวนำถม พ่อขุนศรีนาวนำถมเสวยราชเมืองเฉลียงตั้งแต่ราวพุทธศักราช 1762 พระองค์มีโอรสสองพระองค์ได้แก่พ่อขุนผาเมืองครองเมืองราชและก็พระยาคำแหง พระรามครองเมืองพิษณุโลก ภายหลังพ่อขุนศรีนาวนำถมสิ้นพระชนก็มีการเข้ายึดเมืองนะคะ เมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัยไว้ได้พ่อขุนผาเมืองแล้วก็พระสหายคือพ่อขุนบางกลางหาวร่วมปราบปรามจนได้ชัยชนะพ่อขุนผาเมืองจึงยกเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาวตั้งราชวงศ์พระร่วงครองเมืองสุโขทัยและได้เฉลิมพระนามเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิต สมัยอยุธยานะคะ เมืองสองแควพิษณุโลกอยู่ในอำนาจของราชวงศ์ผาเมืองจนกระทั่งในรัชกาลพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจึงได้ยึดเมืองสองแควซึ่งเดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสุโขทัยครั้นเมืองพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยได้เสด็จมาประทับที่เมืองสองแควพระองค์ท่านได้เอาพระทัยใส่ทำนุบำรุงนำความเจริญเป็นอย่างยิ่งเช่นการสร้างเมืองฝายสนับสนุนให้มีการขยายพื้นที่เพาะปลูกนะคะจากเมืองพิษณุโลกไปถึงเมืองสุโขทัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาเพื่อประดิษฐานไว้ในพระวิหารพระศรีรัตนมหาธาตุ พระวิหารพระศรีรัตนมหาธาตุความเจริญรุ่งเรืองของเมืองพิษณุโลกในช่วงที่พระเจ้า ลิไทเสด็จมาประทับเท่าที่หลักฐานเหลืออยู่น่าจะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของเมืองพิษณุโลกโดยในช่วงนี้โดยเฉพาะนะคะอย่างยิ่งเป็นศูนย์กลางการติดต่อสื่อสารของลุ่มน้ำน่านพิษณุโลกในช่วงรัชกาลพระเจ้าศรีสุริยวงศ์ บรมปาลนะคะไม่พบว่ามีบทบาทนอกเหนือจากเมืองราชที่เมืองพิษณุโลกต่อมาระหว่างพุทธศักราช 1981 ถึง 1994 จึงเอาใจออกห่างเป็นกบฏพาพลเมืองไปร่วมกับพระเจ้าเชียงใหม่ทางอยุธยาจึงส่งเจ้านายขึ้นมาปกครองเมืองพิษณุโลกแล้วผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาค่ะ สมัยอยุธยานะคะพิษณุโลกเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งทางการเมืองการปกครองยุทธศาสตร์ต่างๆนะคะพิษณุโลกเป็นราชธานีในรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถตั้งแต่พ.ศ. 200 ถึง 2031 รวม 25 ปีนะคะ นับว่า ระยะนี้เป็นยุคทองของพิษณุโลกเลยค่ะในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครั้งดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชณเมืองพิษณุโลกนะคะระหว่างพุทธศักราช 2112 ถึง 2133 ได้ปลุกจิตสำนึกให้ชาวพิษณุโลกเป็นนักกอบกู้เอกราชเพื่อชาติไทยทรงสถาปนาพิษณุโลกเป็นเมืองเอกเป็นประสานการปกครองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันในด้านเศรษฐกิจเนื่องจากพิษณุโลกไปอยู่เป็นเส้นทางของรัฐทางเหนือก็คือล้านนาแล้วก็กรุงศรีอยุธยาทางใต้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐทั้งสองนะคะเป็นไมตรีต่อกันบางครั้งก็ขัดแย้งทำสงครามกันมีผลให้เมืองพิษณุโลกได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมประเพณีทั้งสองรัฐค่ะโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจพิษณุโลกเป็นเส้นทางสินค้าของป่าและผลิตผลทางการเกษตรนะคะรวมทั้งเครื่องถ้วยโดยอาศัยการคมนาคมผ่านลำน้ำน่านสู่กรุงศรีอยุธยาซึ่งขณะนั้นเป็นศูนย์กลางการค้านานาชาติแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ในปัจจุบันนะคะที่พิษณุโลกนะคะมีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องถ้วยคุณภาพดีซึ่งมีอยู่ทั่วไปบริเวณฝั่งน้ำน่านและแม่น้ำแควน้อยค่ะโดยเฉพาะที่วัดชีปะขาวหายพบเตาเผาเครื่องถ้วยเป็นจำนวนมากพร้อมเครื่องถ้วยจำนวนพวกโอ่งอ่างไหเครื่องถ้วยเหล่านี้นะคะนอกจากจะใช้ในท้องถิ่นแล้วยังเป็นสินค้าส่งออกไปขายต่างประเทศด้วยวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนับว่าเมืองพิษณุโลกมีความสำคัญยิ่งทางเศรษฐกิจนะคะคือเป็นแหล่งทรัพยากรของกรุงศรีอยุธยาด้านการปกครองนะคะสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่จัดระเบียบการปกครองที่เรียกว่าจตุสดมนะคะได้แก่เวียงวังคลังนามีอัครเสนาบดีเป็นผู้ช่วยในการบริหารงานก็คือสมุกลาโหมสมุหนายกหัวเมืองฝ่ายใต้อยู่ในความดูแลของสมุกลาโหมและหัวเมืองชายทะเลที่อยู่ในความดูแลของกรมท่าด้านศาสนานะคะแม้ว่าเมืองพิษณุโลกนี้นะคะ จะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในสงครามระหว่างอาณาจักรล้านนาอยุธยาและพม่ากรุงศรีอยุธยามาตั้งแต่ การพระศาสนาก็ไม่ได้ถูกละเลยนะคะ ดังนั้น โบราณสถานโบราณวัตถุที่ชัดเจนพระพุทธรูปและวัดที่ปรากฏเช่นพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์พระศรีศาสดาวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารวัดใหญ่วัดจุฬามณีวัดอรัญญิกนะคะวัดนางพญาวัดราชบูรณะและวัดเจดีย์ยอดทองเป็นต้นนะคะล้วนเป็นศิลปวัฒนธรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือมิฉะนั้นก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ของเดิมที่มีมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยแสดงว่าด้านพระศาสนาได้มีการบำรุงมาตลอดในรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้โปรดเกล้าให้สร้างอาคารวัดจุฬามณีขึ้นในปี 2007 ค่ะและพระองค์ได้ทรงสละราชสมบัติออกผนวชณวัดจุฬามณีอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อปี 2008 เป็นเวลา 8 เดือน 15 วันมีข้าราชบริพารเสด็จตามออกบวชด้วยถึง 2,348 รูปนะคะนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเมืองพิษณุโลกนะคะจนมาถึงสมัยกรุงธนบุรีนะคะสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงเห็นว่าพิษณุโลกเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะคะควรมีผู้นำที่เข้มแข็งที่มีความสามารถเป็นเจ้าเมืองทรงแต่งตั้งเจ้าพระยายมราชกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเป็นเจ้าพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราชนะคะสำเร็จราชการเมืองพิษณุโลกโดยขึ้นตรงต่อเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ ซึ่งพ.ศ. 2318 นะคะอาแซวุ่นกี้แม่ทัพพม่าผู้ชำนาญการรบได้วางแผนยกทัพมาตีหัวเมืองฝ่ายเหนือของไทยได้ตีเมืองตากสวรรคโลก บ้านกงธานีแล้วก็มาพักกองทัพอยู่ที่กรุงสุโขทัยขณะนั้นเจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีก็คือเจ้าพระยาจักรีนี่คือรัชกาลที่1นะคะพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกค่ะกำลังยกกองทัพขึ้นไปตีเชียงแสนเมื่อทราบ ข่าวนะคะข้าศึกจึงรีบยกทัพมารับทัพพม่าที่เมืองพิษณุโลกก่อนที่อาแซวุนกี้ยกทัพพม่าตั้งค่ายล้อมเมืองพิษณุโลกกองทัพพม่าพยายามเข้าตีค่ายไทยหลายครั้งตั้งแต่พระยาจักรีและพระยาสุรศรีได้ช่วยป้องกันเมืองเป็นสามารถทั้งที่ทหารน้อยกว่าแต่ก็ไม่สามารถชนะได้นะคะอาแซวุนกี้ถึงกับกล่าวยกย่องแม่ทัพฝ่ายไทยและขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดรบกัน1วันทหารทั้งสองฝ่ายรับประทานอาหารร่วมกันด้วยเมื่อแม่ทัพไทยและแม่ทัพพม่ายืนม้าเจรจากันในสนามรบนะคะอาแซวุนกี้ก็เห็นรูปลักษณะของเจ้าพระยาจักรีนะคะแล้วจึงได้กล่าวสรรเสริญว่าท่านผู้นี้รูปงามฝีมือก็เข้มแข็งอาจสู้รบกับเราผู้เป็นผู้เฒ่าได้จงอุตส่าห์รักษาตัวไว้ภายหน้าจะได้เป็นกษัตริย์และบอกเจ้าพระยาจักรีว่าจงรักษาเมืองไว้ให้มั่นคงเถิดเราจะตีเอาเมืองพิษณุโลกให้จงได้ในครั้งนี้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อทราบข่าวว่าอาแซวุนกี้ยกทัพใหญ่มาตีหัวเมืองฝ่ายเหนือของไทยนะคะพระองค์จึงยกทัพใหญ่ขึ้นไปช่วยหัวเมืองฝ่ายเหนือทันทีฝ่ายอาแซวุนกี้นะคะทราบข่าวว่ากองทัพไทยมาตั้งค่ายเพื่อช่วยเมืองพิษณุโลกจึงแบ่งกำลังไปยังที่วัดจุฬามณีฝั่งตะวันตกนะคะ อาแซวุนกี้เห็นว่าถ้าชักช้าไม่ทันการจึงสั่งให้ทัพพม่า ที่ไปตีกรุงสุโขทัยไปตีกำแพงเพชรและกองทัพเมืองกำแพงเพชรไปตีนครสวรรค์สั่งให้กองทัพพม่าอีกกองหนึ่งไปตีกรุงธนบุรีการวางแผนของอาแซวุนกี้เช่นนี้นะคะเป็นการตัดกำลังฝ่ายไทยไม่ให้ช่วยเมืองพิษณุโลกและต้องการให้กองทัพไทยละสัมละสายค่ะในที่สุดสมเด็จเจ้ากรุงธนบุรีนะคะทรงมีพระดำรัสว่า ไทยเสียเปรียบเพราะมี การกำลังทหารน้อยกว่าจึงควรถอยทัพไปตั้งมั่นที่ กรุงธนบุรีค่ะเจ้าพระยาจักรีเห็นว่าไทยขาดเสบียงและใกล้จะหมดทางสู้จึงตัดสินใจพาไพร่พล ทั้งหมดนะคะหักค่ายพม่าออกจากเมืองพิษณุโลกไปทางทิศตะวันออกได้สำเร็จนะคะผ่านบ้านมุงบ้านดงชมพูข้ามเขาบรรทัดไปตั้งรวมที่เมืองเพชรบูรณ์พม่าล้อมเมืองพิษณุโลกนานถึง4 เดือนค่ะเมื่อเข้าเมืองได้ก็พบแต่เมืองร้างอาแซวุนกี้จึงสั่งเผาทำลายบ้านเมืองพิษณุโลกพินาศหมดนะคะหมดสิ้นคงเหลือเฉพาะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเท่านั้นนะคะที่ไม่ถูกเผาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นตั้งแต่ช่วงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะจนถึงก่อนปฏิรูปการปกครองในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะยังคงจัดระเบียบการปกครองออกเป็นจตุสดมแต่ในส่วนภูมิภาคมีการแบ่งเขตการปกครองหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกเป็นประเทศราชนะคะเมืองพิษณุโลกมีฐานะเป็นเมืองเอกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในหัวเมืองฝ่ายเหนือของประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีหัวเมืองเช่นเมืองนครไทยไซบุรีศรีพิรมพรหมพิรามชุมสอนสำแดงชุมแสงสงครามพิพัฒน์นครชุมทศกัณฐ์นครพามากเมืองการเมืองคำประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพคือทำนาทำไร่หาของป่าทำไม้และการเกณฑ์แรงงานในพุทธศักราช 2409 ค่ะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระอุตสาหะเสด็จประพาสเมืองเหนือนะคะโดยเสด็จทางเรือพระที่นั่งอัครราชวรเดชและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะนั้นนะคะกำลังทรงผนวชเป็นสามเณรก็ได้ตามเสด็จมาด้วย เมื่อเสด็จมาถึงเมืองพิษณุโลกได้ทรงประทับและทรงสมโภชพระพุทธชินราชอยู่2 วันจึงเสด็จกลับต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4และรัชกาลที่5และรัชกาลที่6นะคะก็ได้เสด็จมาด้วยค่ะจะเห็นได้ว่าเมืองพิษณุโลกนั้นนะคะมีความสำคัญ กับแผ่นดินไทยมากๆเลยนะคะและครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีได้โดยเสด็จมาครั้งนี้นะคะก็ยังความปลาบปลื้มใจให้ประชาชนชาวเมืองพิษณุโลกและก็ประชาชนชาวไทยอย่างมากๆนะคะเมื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศชาติแล้วนะคะเราก็จะมีความซาบซึ้งสำนึกรักในประเทศไทยเมืองไทยสิ่งดีๆมีมากมายค่ะจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย เรารักในหลวงรัชกาลที่10รักสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ